สิจับเอา ถ้อยคำที่หมู่เทพเทวดาเขาคุยกันมาให้ฟัง และให้พวกเขาคิดเอาเอง ไปหาวิธี ฝึกหัดตัวเองใคร่ครวญตัวเอง เราคุยกันว่าหลังจาก ที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ เป็นผู้ไม่ห่างจากฌานเป็นผู้ไม่ว่างจากฌาน เป็นผู้มีเป็นผู้มาก ด้วยปีติปราโมทย์ สามารถด้วย ไม่ได้ตกอยู่ใต้อำนาจของอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ อารมณ์ในความยินดีพอใจและอารมณ์ในความไม่ยินดีพอใจ ไม่อาจทำอันตรายหรือใดๆพระองค์เจ้าได้เลย นี่แหละจังว่าพวกเฮา จับใจความก่อความ ขนาดว่าพระพุทธเจ้าเฮาได้ ตรัสรู้แล้ว แต่ว่าพระองค์ไม่ทรงห่างจากฌาน ยังเป็นผู้เพ่งอยู่ในฌาน มากด้วยปีติปราโมทย์ ข่มอารมณ์อันเป็นที่พอใจและไม่พอใจนั้นได้ เวลา ดำริแบบนี้ คือ มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ระหว่างตรงหน้าของพระองค์เอง พระองค์จะไม่คล้อยตาม แบบว่าไม่คล้อยตาม รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสต่างๆ เพราะว่า มีความดำริ ว่าสิ่งนั้นควรสิ่งนั้นไม่ควร สิ่งนั้นควรพูดสิ่งนั้นไม่ควรพูดสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ เออมากด้วยประโยชน์อันนี้เป็นไปด้วยความ ด้วยการไม่เบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินอันนี้มากไปด้วยการเบียดเบียนทำร้าย เพิ่นจึงว่าบ่ได้มีอารมณ์ พอใจและไม่พอใจบ่มี บัดนี้เฮามาจับใจความเอา พวกเฮานั่น ตั้งมั่นสมาธิจิตตั้งมั่นตั้งมั่นในลมหายใจกับอาการปีตินี่แหละ เป็นผู้มากด้วยปีติปราโมทย์ เกิดความปีติปราโมทย์อิ่มเบิกบาน ที่ เน้นย้ำอยู่ บอกว่าให้ทุกคน หาเครื่องอยู่ วิหารธรรมหรืออยู่ในความรู้สึกแห่งตน คือเอาอาการปีตินั่นแหละ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากเหนือหัวเฮาอยู่อยู่ในหัวเฮากระจัง นี่แหละจับเอาจุดใดจุดหนึ่ง ผู้ฝึกเป็นแล้ว ผู้เป็นแล้ว เราสิเข้าใจในความรู้สึกกายในกาย สิเข้าใจ เออบ่ว่ามันสินิ่มนวลระหว่างกลางคิ้วนิ่มนวลระหว่างกลางหน้าผากหรือเย็นลุ่มลึกไปกลางหน้าผาก หรือขึ้นไปบนหนังหัว หรือในระหว่างท่ามกลางกลางสมอง เย็นนิ่มนวลกลางสมอง เออ หรือมีความอิ่มเอิบระหว่างกลางอก ได้ทั้งนั้น แต่ว่าขั้นตอนการฝึก เราต้องทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินกับจุดนี้ซะก่อน ขั้นตอนการฝึกอย่ากระโดด อย่าข้าม ให้มันเป็นไปเองโดยลำดับ ให้มันเป็นไปเอาเอง เออ ส่วนมากเขาจะข้ามเอาแต่ยอดมัน ถ้า มันเป็นเอาเองแล้วบัดนี้เฮาจังสิเข้าใจคำว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ ในความรู้สึกตัว เออเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความรู้สึกตัว คือมันบ่ออกจากกายนั่นเอง ในความรู้สึกของเฮานี่ไงบ่ออกจากกายไง ตามธรรมดาแล้วความรู้สึกของคน จักมีความพอใจมั่ง กับบุคคลผู้อื่น สัตว์อื่นสิ่งของอื่นๆดินฟ้าอากาศลมและเรื่องราวต่างๆไม่พอใจมั่ง กับบุคคลสัตว์สิ่งของและเรื่องราวต่างๆ แต่ที่นี่เฮานั่น ตั้ง ตั้งมั่นอยู่ในความรู้สึกนี่นิ่มนวลอยู่กลางคิ้วกลางหน้าผากกลางหัวนี่ ตั้งไว้จังสี่ เวลามันเกิดอิหยังขึ้นก็ช่าง ความคิด แม้นจะมีอยู่ แต่ความรู้สึก หมายถึงพอใจและบ่พอใจเด้อ ไม่ไปเกิดสิ่งไม่ไปเกิดกับสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่น นี่แหละ คือ มีการคิดอยู่ แต่ว่าบ่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งอารมณ์ พอใจและไม่พอใจ จึงบอกว่าให้ทุกคน อยู่กับจุดอุณาโลมเถอะ อยู่กับอาการปิติปราโมทย์ที่มันเกิดในกายเราเองเถอะ อยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยอย่าพยายามส่งความคิดหรือคิดตามสิ่งที่เห็น ตามตาเห็นหูได้ยิน เออเสียงนั่นนี่นี่เขาเว้ากันแบบนั้นแบบนี้เออเฮาพยายามอยู่กับปีติปราโมทย์ของเฮาเอง เวลามันคิดมันจะคิดอยู่เอิ้นว่าดำรินั่นแหละ มีความดำริเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่ดำริแต่ว่าในความดำริหรือคิดเนี่ย เออว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี โอ้มันเกิดแบบนี้แบบนี้เออแล้วเฮาสิจัดการในการ แบบใด ว่าอันนี้เป็นประโยชน์ไม่เป็นโทษต่อผู้ใดผู้หนึ่ง เอออันนี้เป็นโทษไม่เป็นประโยชน์มีมีกระทบมีผลเสียหายไม่ทำเนี่ย จังว่าให้ทุกคนดูระวังทำกลางให้ตัวเองเถอะ อย่าหนีจากกายเวทนาจิตแห่งตน แล้วสภาพสภาวะธรรมทั้งหลายที่มันเกิดปรากฏ รูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลักต่อมา เออแต่ว่าเขาเอาอาการปิติมายืนยันตัวเองว่า เป็นผู้ไม่มีความรู้สึกกับสิ่งที่เห็น ที่ได้ยินที่ได้ฟังนั่นแหละ บ่มีความรู้สึกกับนั้นแต่ว่ามีความคิดเกิดขึ้นเป็นธรรมดามันสิแยกแยะเองดอก มันสิแยกแยะว่าควรหรือบ่ควร ควรหรือบ่ควรตัวนั้น เออ นี่จังว่า จับเอาแค่ ใจความ เทวดาเขาคุยกันเด้อ เขาคุยกันว่าแบบนี้ อายุของเขามันยืนได้สั่ง บางสั้นมันบ่ทันพอมือเด้พุทธเจ้าตายไปแล้วมาตั้ง บางสั้นมันก็ได้มือหนึ่ง บางสั้นก็ได้แค่ชั่วโมงหนึ่งสองสามนาทีเด้ ผมว่ามาฟังเอาอันนี้ สำหรับ เขาที่อยู่ในเหตุการณ์นี่ครับ พวกเขาอยู่ในเหตุการณ์เมื่อนั้น พระพุทธเจ้าแสดงธรรม พวกเจ้าอยู่บ่บอกว่าอยู่ เออแล้วพวกเจ้ามั่นใจว่าพวกเจ้าได้ขั้นใด เขารู้ในตัวเขาได้ว่าเขารู้ว่าเขาได้ขั้นใด เออฟังเว้าให้ฟังไหม เขาก็เว้า นี่แหละจังว่าบางอย่างเขาก็จับออกมา แม้นสิบ่มีในพระไตรปิฎกก็สร้าง หรืออาจสิมีก็สร้าง เขาจับออกมาอันใดก็สร้างที่มันเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาเอง เออ เอามาเว้าให้ฟัง บ่แม่นเว้าให้เชื่อเด้บอกให้ฟังเด้ ส่วนการที่เชื่อหรือบ่เชื่อนั่นพวกเจ้าต้องไปพิสูจน์เอาเอง ทุกคนเฮ็ดเป็นแล้วอยู่นี่ เออนั่นแหละท่านบอกว่าให้อยู่กับอาการปีติปราโมทย์ตัวเอง เออเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นก็หมายถึงว่า สมาธิหรือจิตตั้งมั่นให้มันตั้งมั่นในลมหนึ่งเออลมก็ได้ ฟังดีๆบ่ตีรวบก็ได้หรือตีรวบก็ได้ ตีรวบร่วมกับปีติอุณาโลมนี่ก็ได้ เฉพาะลมก็ได้เฉพาะปีติก็ได้นี่ก็เรียกว่าแยกมันเข้าใจ วันนี้ วันนี้คนที่ฝึกไปแล้วในปฐมฌาน ในปฐมฌานทุติยฌานมัน เออเวลาเวลาเฮาบ่คิดนึกหยังเฮาสิย่างไปก็ช่างนั่งอยู่เฉยๆก็ช่าง ปีติมันเกิดขึ้นขนลุกขนพองสยองก้าวเวอร์ก็ให้รู้ว่า ความรู้สึกนี่คือ ปีติล่ะ เออขนหัวลุก หนังหัวยุบยาบยุบยาบ ยุบนาบยุบนาบ ก็ช่างให้รู้ ให้รู้เฉยๆนะให้รู้อยู่กับมันเฉยๆนั่นแหละ บางทีมันอิ่มเออปลื้มขึ้นมาจุกคอ เอออึกอักก็สิให้หยังกะก็รู้เฉยๆอย่าเข้าไปปรุงแต่งกับมัน อย่าเข้าไปนึกหาเหตุผลกับมันอย่าไปหาความหมายกับมันเขารู้แล้ว นั่นแหละ นั้นมีแสงสว่างเกิดขึ้นบ่เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนเด้อแสงสว่างก็ดี บ่เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนมีได้ตลอด วาบเขียววาบ สีน้ำผึ้ง จ้าก็มาก็มีบ่เกี่ยวกับกลางวันกลางคืน หรือประกายพฤกษ์คือกันวาบขึ้นมาเลยหรือแช่อยู่เลยก็ช่างบ่ต้องไปหาเหตุผลกับมันนี่คืออาการปีติเท่านั้นเอง และแม้นสิเห็นหนังเห็นหยังแบบนี้ เออ เห็นสวรรค์เห็นวิมานเห็นเทวดาเห็นผีเห็นเปรตเห็นหยังก็แล้วแต่บัดนี้ ให้อยู่ในปีตินั่นแหละ จึงว่าเป็นผู้ข่มปีติอันลึกเอาไว้ได้อยากร้อยตามปีติอันลึก เลยให้อยู่ระหว่างท่ามกลางถ้าบ่เข้าใจ เหตุการณ์ ที่ทุกคนมันเป็นมากๆหมายถึง มัน ตันเข้ามาในหน้าอก แล้วมันสิให้ แล้วเฮาสิปล่อยลึก คิดปล่อยลึกลึกซึ้งในธรรมใครพ้นในธรรม รู้จักบ่ล่ะตะกี้กูไปอยู่ไสตะกี้เพิ่นไปอยู่ไสมันได้คิดลึกซึ้งเข้าไปในหันนี่ว่ามันปล่อยลึกโพด อย่าปล่อยอย่าไหลอย่าให้ลึกลงไป กลับมาอ่อนๆลมหายใจก่อนรู้จักบ่ล่ะ กลับมาอยู่ระหว่างลมหายใจนี่นี่จะเรียกว่าข่มปิติเอาไว้ได้ แล้วเราจะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นน่ะ เออไหลไป เป็นไปที่มันเป็น มันจะเป็นไปอันนะเรื่องราวต่างๆก็จะเป็นไปเรื่องของมัน เออบ่มาเรื่องเรื่องที่เฮา เรื่องที่โลกมนุษย์บ่เห็นตาคนบ่เห็นก็ช่างเออมันก็สิแสดงเหมือนเฮาดูหนัง เหมือนเฮาเบิ่งหนังนั่นแหละ แต่ว่าบ่แม่นจอเด้มันเป็นคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้นี่แหละ เฮาก็เห็นเฉยๆนั้นได้ยินเขากันทั้ง เป็นเรื่องเป็นเล่านั่นแหละ ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงหยังของเขาอยู่ในหันแหละแต่ว่าเฮาอยู่เห็นเฉยๆเพราะว่าเฮาข่มปีติเอาไว้ได้เป็นผู้มีสติรู้อยู่บาดนี้รู้หยังก็รู้เรื่องราวต่างๆที่เห็นที่รู้นั่นแหละ เฮาบ่คิดตามไปนำเฮาสิเข้าใจโอ้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันก็เป็นของมันแบบนั้น เออมันก็เกิดไปของมันแบบนั้นเนาะนะ เออ นั่นแหละ มันเป็นตัวอย่างนึง เป็นตัวจับใจความหรือขอความทุกคนมา เอาไปเฮ็ด ไปพิสูจน์เอาเองที่จริงผู้คนก็เฮ็ดจังซี่อยู่แล้วล่ะว่า อืม แต่ว่าที่ข้ามพิธีโตให้บ่ได้ภาษาโลกเขาว่าให้ ภาษาใจเขาบ่ว่าให้ดอก เออ มันเกิดปีติปราโมทย์อันนี้ขึ้นมาเออมันควบคุมบ่ได้ดอกอาการนั้น เออ ถ้าถ้าเฮาสิควบคุมต้องกลับมาลม จากบ่ กลับมาลมปึ๊บตัวนี้สิอยู่อ่อนๆและสิรู้สึกว่าระหว่างท่ามกลางอกเฮานี่ เออเย็นๆเบาๆสบายๆอิ่มเอิบนะ แบบอิ่มเอิบรื่นเริงบันเทิงในของมันเองแต่ถ้าเฮาปล่อยความคิดไหลลึกลงไปน้ำน้ำมันนี่เฮาสิควบคุมบ่ได้อยากบอกเฮาปล่อย มันเลยมันท่วมท้นเกินไปให้ดึงขึ้นมาลมหายใจเข้าใจบ่ล่ะ จังว่าทุกคนไปพิสูจน์เอา เป็นวิธีที่เฮาจะต้องวาง จิตวางความคิดให้เป็นกลางๆให้ได้ จึงเอาอาการปีตินี่แหละมาเป็นตัวยอยู่ เป็นอาหารใจ เออ เป็นอาหารของใจ เป็นที่อยู่ของความรู้สึก บ่แม่นไปอยู่บ่แม่นไปรู้สึกพอใจกับบ่พอใจกับบุคคลอื่น อยู่ในความรู้สึกตัวนี้ความรู้สึกที่เกิดระหว่างกายของเรามันเป็นความรู้สึกที่เป็นอุเบกขาเวทนา เออตัวนี้สำคัญ นี่แหละเพราะว่า หาจุดศูนย์กลางให้เจอแต่ว่า เป็นผู้มีจิตหนึ่งตั้งมั่นอารมณ์เป็นหนึ่งก็ว่า เด้อจิตหนึ่งเพ่งอยู่ก็ว่า ทรงฌานเจริญฌานแต่ว่ามีอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยันก็ว่าเด้อ แต่ว่าพวกเฮา พยายามอยู่กับอันนี้ อย่าไปอันอื่น เด้อบ่ต้องข้ามขั้นมันเด้อเฮ็ดไปตามขั้นตามสอนเอาก็พอละ